ไปต่อกันที่นะครับ ทาง หาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นในเร็วๆนี้เรียกได้ว่านะครับหลายๆส่วนสอดรับนะครับเตรียมความพร้อมที่จะจัดกิจกรรมสงสงกรานต์นะครับโดยทางท่านพิพัฒน์นี่นะครับเดินหน้าเต็มกำลังที่จะจัดงานสงกรานต์หาดใหญ่ให้มีความยิ่งใหญ่กว่าเดิมพร้อมพัฒนาเมืองหาดใหญ่ให้เป็นเมืองเฟสติวัลนะครับในอนาคตเนี่ยครับเตรียมมามันกันกับสงกรานต์เมืองหาดใหญ่ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามรายละเอียดครับ นี่นะครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา บอกนะครับว่างานสงกรานต์หาดใหญ่เนี่ย ในปีนี้ ท่านมีความมุ่งหวังให้เป็นงานสงกรานต์ที่มีความสุขให้คนทุกกลุ่มทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศโดยเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนอาทิกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเทศบาลนครหาดใหญ่ททท.และผู้ประกอบการธุรกิจสถานบันเทิงในการจัดงานสงกรานต์ที่สนุกสนานยิ่งกว่าเดิม โดยมุ่งหมายให้อำเภอหาดใหญ่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความพร้อมสำหรับการเป็นเมืองแห่งเฟสติวัลเพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพในอนาคตซึ่งจะเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและเพิ่มกระแสเงินหมุนเวียนอย่างมหาศาลครับในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งระบบของอำเภอหาดใหญ่ พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่กล่าวว่าต้องขอขอบคุณท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และททท.เป็นอย่างมากนะครับที่ให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่มาโดยตลอดจนวันนี้จะเห็นได้ว่าอำเภอหาดใหญ่ได้กลับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศโดยเฉพาะมาเลเซียอย่างมากมายจนทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับมีการตื่นตัวฟื้นตัวอย่างเร็วนะครับกว่าที่คาดการไว้อย่างมากโดยงานสงกรานต์ปีนี้ครับท่านพิพัฒน์เชื่อว่า นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและได้รับประสบการณ์ท่องเที่ยวณอำเภอหาดใหญ่ครบทุกรส จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนเดินทางมาเล่นน้ำกันกับงานสงกรานต์อำเภอหาดใหญ่ นะครับ ท่านพิพัฒน์ฝากบอกว่าขอขอบคุณนะครับว่าคุณจะไม่ควรพลาดงานปีนี้เพราะว่า HATYAI Midnight SONGKRAN จะมันกว่าทุกๆครั้งอย่างแน่นอน นางสาวฐปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศไทยนะครับในประเทศนะครับหรือททท.กล่าวว่า งานสงกรานต์นะครับอำเภอหาดใหญ่ในปีนี้จะมุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ครบทุกรสของอำเภอหาดใหญ่สำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติพร้อมทำงานร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่พัฒนาอำเภอหาดใหญ่ Festival นะครับ Destination ในอนาคตด้วยครับ โดยงานสงกรานต์ณอำเภอหาดใหญ่ปีนี้ททท.และเทศบาลนครหาดใหญ่กำลังมีการกำหนดการจัดงานครับตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้ดื่มด่ำและสนุกสนานกับกิจกรรมท่องเที่ยวณอำเภอหาดใหญ่ที่ยาวนานมากขึ้นโดยงานได้แบ่งออกเป็นสองงานหลักก็คืออย่างแรกเนี่ยนะครับ งาน HATYai MIDnight SONGKRAN สองพันยี่สิบสาม สงกรานต์กลางเมืองหาดใหญ่ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่ที่มีการชวนนักท่องเที่ยวทุกคนมาเต้นกลางสายน้ำไปกับดีเจกว่า สามสิบ คนในพื้นที่ สาม เวทีที่นำเสนอเพลงแนว อี ดี เอ็ม Hip Hop และสามช่า Never Die ครับพร้อมลิ้มชิมรสอาหารเลิศรสของจังหวัดสงขลาณถนนคนเดิน Power of หาดใหญ่ อย่างที่สองครับในส่วนที่สองเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชอบงานคอนเสิร์ตเราอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนไปสนุกกับงาน แฉะมั้ยจ๊ะห้าภายใต้คอนเซปต์หาดใหญ่ Never Die หาดใหญ่ฟื้นคืนชีพในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนแฉะมั้ยจ๊ะครับนะครับก็เป็นการสาดน้ำกันนะครับในธีมงานที่ชื่อแฉะมั้ยจ๊ะห้าภายใต้คอนเซปต์หาดใหญ่ Never Die ครับหาดใหญ่ฟื้นคืนชีพในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนนี้ครับหน้าลานกิจกรรมนะครับแก๊สโซลีนอำเภอหาดใหญ่ที่ทุกคนนะครับ อยากจะเชิญชวนมาสนุกสนานเล่นน้ำไปกับศิลปินชั้นนำอย่างเช่นพาราดอกนะครับวงซิลแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กครับมัสเคเทียอินดิโก้นะครับเพกราว กาวินดูวาลนะครับซานิ เบลวลิสลาสามบาทห้าสิบและดีเจชั้นนำอีกมากมายนะครับบางทีอ่านชื่อนักร้องนะครับหรือวงดนตรีใหม่ๆเนี่ยบางทีอาจจะผิดพลาดไปนะครับเพราะว่าบางทีนะครับผมรู้จักแต่ว่าไม่รู้เขาอยู่วงอะไรต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับดีเจและนักร้องหรือวงดนตรีเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับกับหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันยี่สิบสาม มีสองโซนโซนที่หนึ่งโซนที่สองที่พูดไว้นะครับระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยวหาดใหญ่ มีความสุขสนุกสนานกันทั่วหน้าในช่วงสงกรานต์